พามาเบิ่งบรรยากาศครับมื้อนี้อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ
ลืมเอาสามล้อมานำบ่
วางระบบ น้ำครับมื้อนี้ กับโซลาร์เซลล์ครับเดี๋ยวไปชมเลยครับ
ตอหมอ ถังพักน้ำ กับ แผงโซลาร์เซลล์ครับ
เดี๋ยวมา รอติดตามชมครับ ว่าสิเป็นจั่งใด การเทตอหม้อ ถังพักน้ำกับ เสาโซลาร์เซลล์ครับ ครับอันนี้คือหลุม เทตอหม้อครับ ของ แผงโซลาร์เซลล์กับถังพักน้ำครับ ฝั่งนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ ขุดหลุมเพื่อเทตอหม้อ
ครับ นี่ กำลังเฮ็ดฐานนะครับถังพักน้ำนะครับ ของ ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ นี่กำลังวาง ระบบน้ำครับ มื้อนี้ก็จะได้มาเตรียม วางฐานนะครับฐานน้ำ แล้วก็โครงสร้างของโซลาร์เซลล์ครับ อันนี้เป็นหลุม โซลาร์เซลล์ครับ เราสิใส่ไว้เพื่ออนาคตเลยครับ เฮ็ดไว้เพื่อสามแผงขนาดนะครับ ใส่น้ำนี่ก็ เป็นถังพักน้ำครับ เหล็กเขาขนาดใส่4x4ครับ เหล็กกองเลยอย่างหนาครับ เพื่อความแข็งแรงมั่นคงนะครับ แล้วก็จะเทแบบเทปูนพร้อมครับ นี่ ทางเมืองเขาก็จะเป็นซีเมนต์บอร์ดครับ ซีเมนต์บอร์ดเพื่อกันน้ำซึมครับออกมา เอาถังมาวางข้างบนครับ เพื่อปล่อยน้ำระบบน้ำติดตามเบิ่งครับตอนนี้กำลังเริ่ม ครับ กำลังเทโครงสร้างครับ
ครับต่อไปมาเบิ่งครับอันนี้ การติดตั้งแผง ระบบแผงโซลาร์เซลล์ครับหลังจากที่เราเทตอหม้อเสร็จนะครับเราก็เอา โครงเหล็กมาตั้งครับเพื่อจะเทปูนทับซีเมนต์ทับอีกทีหนึ่งครับเพื่อความมั่นคงแข็งแรง ติดตามเบิ่งครับ หลังจากที่เราเท จับระดับน้ำเสร็จเราก็จะเทปูนซีเมนต์ทับนะครับ เพื่อความมั่นคงแข็งแรงของระบบแผงนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้ง โตจะเข้านะครับบะอื่นเราก็จะได้เอาแผง โซลาร์เซลล์มาติดตั้งแล้วก็ทดสอบระบบครับ ครับ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างครับ เดี๋ยว รอเบิ่งครับ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมื้ออื่นก็สิได้เอาถังมาใส่แล้วก็เอาแผงมาใส่ เพื่อทดสอบระบบน้ำครับ เดี๋ยวมื้อนี้รอให้ปูนมันแห้งครับ เซ็ตโตก่อน เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับมื้ออื่น จั่งใดก็ติดตามได้ทางช่องวิถีบ้านเฮานะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ ครับ หลังจากระบบน้ำแล้ว ต่อไปก็เหลือกระท่อมน้อยปลายนาครับ โปรเจกต์ต่อไป เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใด ก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยครับ ตามงบประมาณที่เรามีครับ งบน้อยก็ทยอยเฮ็ดไปทีละนิดทีละหน่อยครับ ว่าไปเฮ็ดเลยบ่ได้ครับ มันหลายครับ ตอนเช้าเราก็มาเทตอม่อฐานพักน้ำครับ เดี๋ยวทิ้งไว้มันแห้งประมาณบ่ายๆ เราก็สิมารื้อแบบออกแล้วก็ต่อท่อนะ เดี๋ยวรอมันแห้งครับ เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งครับ ตอนนี้ตอนบ่ายแล้ว หลังจากแห้งเราแกะแบบออกก็มาทำการต่อระบบท่อน้ำประปาครับ จากเมนขึ้นถัง แล้วก็เมนลงถังเพื่อไปสวน ในจุดที่เราต้องการรดนะครับ ตอนนี้ก็กำลังต่อครับ เดี๋ยวติดตามกันครับ หลังจากต่อแล้วว่าจะเป็นจั่งใด ครับ ตอนนี้ก็ทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วครับ แต่เผอิญว่าค่ำก่อนนะครับ นี่ถัง เดินท่อเดินหยังเรียบร้อยครับ ติดแผงใส่ถัง อนาคตมันนี้ใส่สามแผงครับ อันนี้ก็ใส่แผงปั๊มน้ำไปก่อนครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมารีวิวให้เบิ่งครับ ว่าเป็นจั่งใดครับ ตอนนี้ก็ฐานนี่ครับ ฐานโซลาร์เซลล์กับฐานถังพักน้ำก็เรียบร้อยแล้วครับ พามาเบิ่งนะครับ รีวิวให้เบิ่ง ตอนนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับ คาดว่ามื้ออื่นก็น่าจะได้ใส่น้ำครับ ติดตามเบิ่งครับ